สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาวใต้ชวนกินเพลินนะคะ วันนี้สาวใต้ชวนกินเพลินจะมากินตำซั่วนะคะตำซั่วปูปลาร้านะคะ นี่นะคะ สาวใต้ตำเองเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สาวใต้มีผักมะเนาะด้วยนะคะ มีสตอ มีหน่อไม้ถั่วพูมะเขือนะคะ นี่นะคะ ค่ะ เรามากินกันเลยนะคะ มาค่ะ นี่นะคะ สาวใต้ตำเองเลยนะคะตำซั่วปูปลาร้านะคะ สาวใต้ ชอบอาหารอีสานนะคะ เป็นคนที่ชอบอาหารอีสาน แต่ว่ากินได้ทุกอย่างทุกภาคเลยค่ะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ มาค่ะ อืม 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 สาวใต้โรยสตอไว้ข้างบนด้วยนะคะ สาวใต้ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะทางไทยทางต่างประเทศนะคะภาคกลางเหนือใต้อีสานนะคะ ฝากมากดไลค์กดแชร์ให้สาวใต้ชวนกินเพลินเลยนะคะ สาวใต้จะได้มีคลิปดีๆให้ทุกคนชมกันต่อไปค่ะ มาเลยนะคะ มากินกันเลย แพทนะคะสาวใต้เป็นคนกินแพทตำเอง กินเองเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆลุย อืม อืม อร่อย หน่อไม้นี่ แม่สาวใต้ หาแล้วก็ต้มให้กินเองเลยนะคะ อยู่หลังบ้านสาวใต้ค่ะ ตอนตอนตอนป่าไผ่นะคะ มันเป็นป่าไม้ไผ่อยู่หลังบ้าน แม่สาวใต้เข้าไปหานะคะ แล้วก็มาต้มให้สาวใต้ กิน มาค่ะลุย อืม กรอบนะคะ สาวใต้ขออยาก กินมือว้านะร้อยว้านะนัดว้านะ มาค่ะ สาวใต้ กินมือสาวใต้ว่าได้แรง ได้แรงว้านะคะ มาค่ะ ลุย อืม ร้อยหมัดทานค่ะเพื่อนๆมาตาฝีมือสาวใต้เอง อืม อร่อยค่ะ กินกับมือนะคะ มาเลยค่ะลุย อืม อืมนอกต่อ น้องใหม่ อืม ว้า บัดท่าน อืม ต่อไป สดน้ำหน่อยค่ะ อ้าย เผ็ดสะใจเลยค่ะ อืม คำโตๆเลยค่ะลุย อืม เลยน้ำจีน ตำซั่วนะคะ ตำซั่วใส่ปูปลาร้า มาค่ะ คำใหญ่ๆลุย อืม อืม ด้วยหมัดท่านเลยพี่น้องอืม เผ็ด พ่อแม่พี่น้องมากินด้วยกันนะคะ นี่มือเที่ยง ของสาวใต้เลยนะคะมาค่ะลุย อืม ได้แรงกินกับมือ อืม ร้อยค่ะเพื่อนๆ คำโตๆเลยลุย อืม ไว้มาทานเลยเบื่อนะ พ่อแม่พี่น้องลองตำแน่นะคะ ลุย อืม มะละกอกรอบดีค่ะ ไม่เผ็ดไม่ร้อยนะคะส้มตำ ลองกินแบบเผ็ดๆได้แรงค่ะ ตำซั่วสาวใต้วันนี้เผ็ดจัดจานเลยค่ะ ไม่นับพริกเลยค่ะ สองกำลุย ไปเถอะต่อ ไว้ค่ะ ใช้ปูดองนะคะ ปูดำดอง เผ็ดได้แรงค่ะ ลุย อืม ไว้ค่ะ วันนี้นะคะสาวใต้ขอตัวถอนตัวไปกินก่อนนะคะฝากพ่อแม่พี่น้อง ทางไทยทางต่างประเทศภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะคะฝากติดตามช่องสาวใต้ชวนกินเพลินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ